สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่าน พบกันมื้อนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 นะครับ สถานการณ์ช่วงนี้นะครับสภาพอากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮายังคงได้รับอิทธิพลนะครับจากบริเวณความกดอากาศสูงที่มีกำลังปานกลางนะครับปกคลุมอยู่นะครับเฮ็ดให้นะครับหลายพื้นที่นะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอุณหภูมิลดต่ำลงได้นะครับ 1-2 องศาเซลเซียสนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นถึงอากาศหนาวส่วนยอดภูนั้นเป็นอากาศหนาวเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับข้อมูลนะครับจากภาพดาวเทียมก็จะเห็นว่านะครับกลุ่มเมฆกลุ่มฝนนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะบ่มีเลยนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ ส่วนในภาพเรดาร์ของสกลนครนะครับก็ตรวจพบกลุ่มฝนเช่นเดียวกันนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศเย็นถึงหนาวและก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ประมาณ 29-31 องศาเซลเซียสต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ 15-18 องศาเซลเซียส สำหรับยอดภูนะครับมีอากาศหนาวอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 10-15 องศาเซลเซียสครับนี่ก็เป็นการคาดการณ์ลักษณะอากาศของมื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าลดลงค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะช่วงดึกต่อเช้าพี่น้องประชาชนก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน